สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับ แมวเหมียว อายุอยู่ในช่วงประมาณ 3-4 เดือน ซึ่งวันนี้ก็ มาทำวัคซีนสำหรับ ก่อนที่จะมาทำวัคซีนก็จะเป็นการตรวจสุขภาพทั่วๆไปสำหรับน้องแมวนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการอาบน้ำก่อนแล้วก็ อาบน้ำเช็ดหูเนื่องจากน้องมีปัญหาเรื่องขี้หูเยอะ ก็ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์สกอตติชโฟลด์แต่ว่าโชคดีหูเขาโฟเยอะทำให้การระบายอากาศในช่องหูดี ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องโครงสร้างของ รูหู หูจะนำปัญหาเรื่องของการมีขี้หูเยอะ และก็บางทีก็เป็นแหล่งอาศัยของ ปรสิตภายนอกจำพวกไรในหู ถ้าเป็นไรในหูก็จะทำให้ แมว มีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีก็มัวแต่คันเกาหูถ้าลายไหนเป็นมากๆก็จะทำให้แมว มัวแต่กูมิ่งหรือว่าเกาหูคันหูเผลอๆเกาไปเกามา นิ้วไปเกี่ยวตรงบริเวณตาก็ทำให้เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตาเป็นแผลตาอักเสบตามมาด้วยสำหรับตัวนี้ก็สิ่งแรกที่เราทำก็ตรวจกับคุณหมอก่อนที่จะไปอาบน้ำแล้วมาทำวัคซีนเนื่องจากเจ้าของ ให้เวลาของเราเลย ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลย ก็ถือว่าเป็นการ ดีในการของ การที่ให้เวลาไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำหรือว่าการให้ เวลาในการสังเกตอาการฉีดหลังฉีดวัคซีนอาการเกี่ยวกับพวกแพ้วัคซีน สำหรับแมวเด็ก ก็พอหมอตรวจก็ทั่วๆไปไม่มีไข้สุขภาพร่างกาย ก็แข็งแรงดีแล้วก็ มีการตรวจช่องหูพบว่าหูของน้อง มีขี้หูหรืออาจจะมีไรในหูร่วมด้วย วันนี้ก็เช็ดทำความสะอาดหูกันก่อนที่จะไปอาบน้ำ ในเรื่องของการเช็ดทำความสะอาดหูสำหรับหลายๆท่านก็อาจจะมีคำถามว่าสำหรับหูแมวเช็ดบ่อยแค่ไหน
ปกติก็แนะนำสัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ เวลาที่อาบน้ำก็อาจจะทำความสะอาดไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าหากกระตุ้นเช็ดทุกวันอาจจะทำให้ขี้หูเขาผลิตมากกว่าปกติ แล้วเกิดการระคายเคืองเป็นแผลได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่า หูไม่ได้มีการติดเชื้อไม่ได้ขี้หูมากจนเกินไป ก็การทำความสะอาดสัปดาห์ละครั้งก็เป็นสิ่งที่แนะนำและสามารถทำได้เองที่บ้านด้วยน้ำยาเช็ดหูนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้น้ำเกลือแอลกอฮอล์ที่แบบเราคิดขึ้นมาเองว่าน่าจะใช้ได้ค่ะ ให้ใช้น้ำยาที่ใช้สำหรับเช็ดหูทำความสะอาดสัตว์เลี้ยง เพราะว่าจะมีส่วนประกอบที่ช่วยในการละลายพวกขี้หูนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าระเหยเร็ว ไม่ทำให้ช่องหูอับชื้นค่ะ รวมทั้งบางตัวอาจจะมีการปรับฤทธิ์ของ pH ในช่องหูให้ ไม่เหมาะต่อการที่เจริญเติบโตของ จุลชีพต่างๆค่ะ ถ้าเกิดว่าช่องหูเช็ดแล้วยังมีขี้หูมากกว่าปกติผลิตขึ้นมาเยอะนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาคุณหมอแล้วก็ รับยากลุ่มที่ช่วย ลดการสร้างขี้หูไปหยอดเพิ่มเติมได้ค่ะ
สำหรับเรื่องของน้ำยาเช็ดหูที่เหมาะสมก็ มีหลายตัว บางตัวก็เป็นยี่ห้อที่ ค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาเลย เป็นยี่ห้อที่ดีเลย ส่วนบางตัวก็เป็นยี่ห้อทั่วๆไป แล้วก็บางตัวก็ เป็นตัวที่กึ่งๆกับ สามารถที่จะแบบ เหมือนกับเช็ดได้โดยทั่วไปเป็นแบบธรรมดา แต่ว่า ใช้ได้ดีกับแมว เราใช้มาสำหรับตัวนี้ ก็ไม่มีปัญหาสำหรับเรื่องของน้ำยาเช็ดหู การเช็ดหูสิ่งที่สำคัญ เวลาเช็ด มันจะเลอะเทอะนิดนึง จึงแนะนำในการเช็ดตอนที่จะอาบน้ำเลย สำหรับ น้ำยาเช็ดหูตัวนี้สามารถที่จะหยอดเข้าไปในช่องหูได้ เนื่องจากไม่มีส่วนผสมที่ทำให้แมวมึนเมา น้ำยาเช็ดหูบางชนิดก็อาจจะมีส่วนผสมที่ทำให้แมวเขาตากระตุกแล้วก็มึนเมาเดินโซเซได้ ซึ่งเวลาที่เราจะล้างแบบสะอาด ก็ควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของการที่เราจะใช้น้ำยา ตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ แมวตากระตุกได้สำหรับตัวนี้ก็ เราก็เช็ดหูให้ล้างหูให้ถือว่าเป็นการล้างหูครั้งใหญ่เลย ก็ก่อนที่จะนำไปอาบน้ำ เพราะว่าจะได้ชะล้างขี้หูที่กระจุยกระจายออกมาข้างนอกด้วยสำหรับตัวนี้ก็ นอกจากล้างแล้วก็มีการหยอดป้องกัน ไรในหูสำหรับเรื่องของขี้หูเยอะ มันจะมียา2แบบ ยาล้างหูคือยา ล้างทำความสะอาด แล้วก็ยาหยอดก็คือเป็นยาป้องกันประจำเดือน ป้องกันนี่คือหมายถึงว่าหูยังไม่เป็นพวกหูอักเสบ หรือว่าอะไรในหู ถ้าเป็นอะไรในหูก็จะมียา สำหรับรักษาไรในช่องหูก็จะมี2แบบสำหรับตัวนี้ก็ใช้แบบหยอดป้องกันทุกเดือน ตัวนี้ก็จะ แข็งแรง เพราะว่าแมวที่อยู่ต่างที่ เราทำการล้างหู ถ้าแมวที่เขาไม่แข็งแรงหรือว่าสุขภาพจิตไม่ดีเขาก็จะไม่กินอาหารที่เราให้ แต่ว่าตัวนี้หลังจากเราทำการตรวจทำการเช็ดหูก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 10 นาที เขาก็ไม่ได้มีความเครียดหรือว่าตื่นกลัวคลินิก ก็วางอาหารให้ระหว่าง มื้อซึ่งเป็นกินก่อนที่จะอาบน้ำเพราะว่าอาบน้ำแปรงฟันเสร็จ ก็จะได้ทำวัคซีนแล้วก็นอนรอเจ้าของมารับเลย สำหรับเรื่องวัคซีน ที่คุณหมอจะแนะนำ ที่เป็นเทรนทำความเข้าใจกับเจ้าของสำหรับคนที่เลี้ยงแมวคุณหมอมีข้อแนะนำเกี่ยวกับวัคซีนอย่างไร ในเรื่องของวัคซีนที่เป็นวัคซีนโปรแกรมหลักโปรแกรมรองที่ ควรที่จะทำไม่ว่าจะเลี้ยงแบบ ระบบปิดซึ่งอยู่ในบ้านหรือว่าเลี้ยงตัวเดียวอย่างเงี้ยทุกวันนี้คุณหมอมีคำแนะนำดีๆมาฝากไหมคะ เชิญคุณหมอปาล์มได้เลยค่ะ
ค่ะวัคซีนในน้องแมวที่แนะนำนะคะก็อายุน้อยกว่า 2 ปีหลักๆก็จะเป็นวัคซีนพวกหัดหวัดแมวนะคะพิษสุนัขบ้าและ ลิวคีเมียก็เป็นวัคซีนทางเลือกที่เมื่อก่อนเป็นทางเลือกแต่เดี๋ยวนี้ก็แนะนำให้เป็นวัคซีนหลักในลูกแมวเด็กๆที่เกิดใหม่นะคะ เพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าในอนาคต เด็กๆพวกนี้อาจจะต้องถูกย้ายบ้านหรือว่าเปลี่ยนเจ้าของหรือว่าจากอยู่คอนโดต้องไปอยู่บ้านต่างจังหวัดนะคะอาจจะเจอแมวข้างนอกหรือแมวที่ เจ้าถิ่นที่อยู่อยู่แล้วแล้วไม่ได้ทำวัคซีนอะไรมาก่อนหรือไม่เคยแม้กระทั่งตรวจเลือดตรวจอะไรค่ะมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้รับเชื้อกลุ่มพวกลิวคีเมียซึ่งติดกันได้จากการโดนกัดใช้ชามน้ำชามอาหารร่วมกันการต่อสู้นะคะ ก็จะทำให้ติดโรคเหล่านี้ หากน้องแมวได้ทำวัคซีนครบถ้วนทั้งหัดหวัดลิวคีเมียพิษสุนัขบ้า ก็จะช่วยป้องกันการเจ็บป่วยจากการติดโรคไวรัสทั้งหลายเหล่านี้ และช่วยให้น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆได้ค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็ฉีดไปตามโปรแกรมก่อน สำหรับ เรื่องของวัคซีนรวมแมว แล้วก็มีการหยอด หลังข้อเพื่อป้องกันปรสิตภายนอกก็คือพวกไรในหูหมัดกระโดดตัวสีดำสำหรับแมวก็จะมีพวกนี้ ส่วนปัญหาเรื่องอื่นๆพวก พยาธิในลำไส้หรือว่าปรสิตภายในก็ถ่ายพยาธิไปแล้วช่วงต้นคลิปก็เป็นยาถ่ายพยาธิชนิดเม็ดก็จะ ควบคุมพวก ตัวตืดตัวแบนได้ด้วยในลำไส้สำหรับน้องแมวที่ กินอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารปรุงเองอาหารสดหรือว่าอาหารเม็ดก็ควรที่จะทำการ ให้กินยาถ่ายพยาธิ อย่างน้อย สมมุติแมวเด็กอย่างนี้ก็อาจจะทุกครั้งที่นำมาทำวัคซีน พอโตขึ้นหน่อยก็อาจจะประมาณ ทุก 6 เดือนหรือทุก 4 เดือนแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ แต่ว่ายาถ่ายพยาธิสามารถกินได้ทุกๆเดือนก็ได้ ถ้าตัวไหนสุ่มเสี่ยงอย่างเช่นไปเล่นกับ พวก แมงสาบ พวกหนู พวกจิ้งจกอย่างนี้ก็จะนำ โรคมาสู่น้องแมวที่เรารักได้ด้วย สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราฉีดวัคซีนเสร็จก็ ให้น้องอยู่ในที่ปลอดภัยที่สะอาดปลอดภัยแล้วก็สังเกตอาการสำหรับตัวนี้ ในเรื่องของการฉีดวัคซีนหรือว่าหลังฉีดวัคซีน น้องก็อาจจะมีอาการที่ ง่วงอาจจะง่วงนอนหรืออาจจะมีปวดเมื่อยได้บ้าง แต่ว่าเช็คดูแล้วไม่มีอาเจียน ไม่มีหน้าบวม หายใจไม่ลำบาก หรือหายใจหอบก็เป็นอันว่าใช้ได้ พอเจ้าของมารับช่วงเย็นน้องก็ ร่าเริงแข็งแรงดี ก็ถือว่า success ในเรื่องของการฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ และก็สังเกตอาการให้เจ้าของด้วยจะได้ไม่กังวลหรือว่าเจ้าของเอานำไปกลับบ้านแล้วเกิดอุบัติเหตุในการบางตัวมีผลข้างเคียงกับต่อวัคซีน สำหรับตัวนี้ก็กินขนมได้แล้วก็เทสกินน้ำอึฉี่ได้ปกติ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคลินิกอันยอง ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน และขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจให้เราดูแลนะคะ สวัสดีค่ะ